ผู้ชมไปติดตามทีมงานควาญจิตอาสาหลายปางช้างในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับเข้าช่วยระงับเหตุช้างบ้านตกมันโซ่หลุดนะครับหวั่นหลุดไปในพื้นที่ของชาวบ้านครับ ทีมงานควาญจิตอาสาหลายปางช้างในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อาทิบ้านพักช้างตระกูลแสนดูช้างดูดอยอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ปางช้างแม่แตงปางช้าง Elephant Rescue Park ได้ผนึกกำลังกันเข้าช่วยเหลือกรณีช้างตกมันโซ่หลุดหลังได้รับแจ้งจากทีมงานนะครับได้ร่วมกันประชุมวางแผนจัดเตรียมอุปกรณ์รับมือกับช้างตกมันโซ่หลุดจึงตัดสินใจใช้อุปกรณ์โซ่เชือกรวมไปถึงช้างเพศเมียและทีมควานช้างจำนวนมากเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของช้างแทนการยิงยาซึมเนื่องจากมองว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพช้างในระยะยาว
กรณีการจัดการกับช้างที่อยู่ในภาวะตกมันและโซ่หลุดนั้นนะคะ ก็ต้องใช้ความว่องไวในการเข้าไปจัดการ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการระงับเหตุครั้งนี้นะคะ ก็มีเพียงเชือกและโซ่รวมถึงช้างเพศเมีย ในการหลอกล่อให้ช้างลดความก้าวร้าวและความรุนแรงลง ซึ่งขั้นตอนวิธีการค่ะ ก็จะใช้อุปกรณ์และหลอกล่อช้าง ให้เข้าใกล้กับต้นไม้ใหญ่ ซึ่งจะเป็นโอกาสในการใช้อุปกรณ์ในการผูกมัดช้างเข้ากับต้นไม้ ภารกิจนี้ค่ะก็เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่นาน
ด้านนายอภิชิตดวงดีครับปางช้าง Elephant Rescue Park ได้บอกนะครับว่าการออกระงับเหตุครั้งนี้ครับเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความว่องไวในการจัดการกับสถานการณ์เพื่อลดการเกิดอันตรายกับทีมงานและชาวบ้านจึงต้องขอบคุณทีมงานเคลื่อนที่เร็วและอุปกรณ์จากพระครูออสวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ที่พร้อมออกภารกิจเข้าไปช่วยเหลือช้างในพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างทันท่วงทีครับ